หมายเลขสอง
แม็กกิติศักดิ์โรจน์แสงรักหรือชื่อน้องแม็กนะคะ cover เป็นคุณอเล็กซานดราแฮงกี้ นางสาวเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
หมายเลขห้า
ออนอนงวงปัญญา cover เป็น คุณวราวันกรใหม่ นางสาวเชียงใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ
เหมือนพรหมจารีแห่งสตรีนี้เช่นกัน โอเด่นดาริกาประดับฟ้าสีวิไล หมดจดสดใส ประทับใจไม่รู้เลือนโอ้หมู่พันนาราย
ลำดับต่อไปค่ะ
หมายเลขหกค่ะ
หมายเลขหก ปิ่นแก้วน้ำไหมคำ cover เป็นคุณกิฟกิจกรหอมบุญยศักดิ์ นางสาวเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
หมายเลขต่อไป หมายเลขเจ็ด
คุณตั๊กแตกค่ะ เธอ cover เป็นนางสาวเชียงใหม่คุณระยากรสุวรรณค่ะ นางสาวเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ มาในชุดว่ายน้ำ ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อ
เออเปิดบินได้
บินได้ พร้อมบินค่ะ เออ มีปีกนะ มีปีกน้อยปีกใหญ่เหมือนแมงกะเบี้ย ภาษาอีสานห้องแมงกะเบี้ย
อ่า หมายเลขเก้า
คุณปิยนุชชำบุญค่ะ cover เป็นคุณสวรักษ์พรหมสอน นางสาวเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขสิบค่ะ ชลิตาแก้วงามเมือง cover เป็นคุณสุภาพรฤทธิพฤกษ์ค่ะ นางสาวเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ กองเชียร์แต่ละหมายเลขก็สู้กันจริงๆค่ะปีนี้
สุดยอดค่ะ
หมายเลขต่อ ไปค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
ไหมแก้วสิงแก้วฟูค่ะ cover เป็นคุณ varanon แก้วยานะ นางสาวเชียงใหม่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ มาแบบย้อนยุคนิดนึงค่ะ
โอเด่นดาริกาประดับฟ้าสีวิไล หมดจดสดใส ประทับใจไม่รู้เลือนโอ้หมู่พันนารายดุจสหายล้อมเรือน
หมายเลขต่อไปค่ะ
หมายเลข สิบสอง ค่ะ คุณเหมือนกุลสตรีศรีเชียงใหม่ค่ะ cover เป็นคุณแม่ละมุนพันธุมินค่ะ นางสาวเชียงใหม่
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลขสิบสี่ค่ะ
นงนภัสพรฟ้าลักษมีค่ะ cover เป็นคุณสวรักษ์พรหมสอน นางสาวเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ แต่ละหมายเลขก็จะมาในชุดว่ายน้ำในยุคสมัยของนางสาวเชียงใหม่ที่อยู่ในดวงใจของพวกเธอนะคะ
หมายเลขต่อไปค่ะ
หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลข สิบเจ็ด ค่ะนริศราซื่อตรงค่ะ น้องซาร่า นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจของเธอคุณสวรักษ์พรหมสอน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ โอ้กองเชียร์ฝั่งนั้นก็โอ้มีป้ายมีดามโหรีปีพาด ฝั่งนี้ก็อ่ะอ่ะสองฝั่งอ่ะ อ่ะ รุ่นพี่ร้องต่อเลยนะคะ ร้องต่อเลยนะคะ ไม่ต้องฟังเสียงดนตรีข้างล่าง <laughs> ข้างบนร้องต่อเลยนะคะ
ต้องมีสมาธินะคะหมายเลขต่อไปค่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดลูซี่กระเทยดง cover เป็นคุณแม่ประภาวัยเวศนางสาวเชียงใหม่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ชุดว่ายน้ำคุณแม่พร้อมลง พร้อมลงท่า
เออ พร้อมลงน้ำ
ลงท่าน้ำ <laughs> โอ้โห
แม่นเจ้า
น้องลูซี่เพิ่นมีอุปมีอุปกรณ์ดูตัวค่ะ
ใช่ค่ะ
มีขันมีนาถังเหลือง
ใช่ค่ะ
อันนี้น่าจะได้จากผู้สังฆทานมานะเจ้า
เจ้า ก็เจ้าไปวัดมาเจ้า
รุ่นแบบว่าคุณแม่รุ่นตักอาบนะคะอ๋อ บาเจ้า stand-in
อาบจริงไปเลยสิจ๊ะ
บาเจ้า stand-in ค่ะ เล่นเองเปียกเองค่ะ เน่ อ่าลูซี่ปีนี้อย่าลืมของอย่าลืมของเอาอีกเก็บของก่อน
อ๋อ เลิศเลิศเลิศ
เล่นแล้วบอกเอาคืนทิ้งเลยเจ้า
เออหมายเลขต่อไปค่ะ
หมายเลขยี่สิบสองค่ะงามแต่งามว่า นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจของเธอคือคุณวิภาวันจันทวงศ์ค่ะสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เออลูซี่ปีนี้บ่ได้มาเล่นๆเจ้า
หนาวเนาะ
อาบน้ำอาบน้ำแล้วผิงไฟต่อ
มาเล่น มาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำ
อาบน้ำแล้วผิงไฟต่อนะคะคุณแม่
หมายเลขต่อไปเลยค่ะ
หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะคุณแสงเทียนศรีนพรัตน์ค่ะก็ว่าเป็นคุณแสงเทียนศรีนพรัตน์นางสาวเชียงใหม่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดค่ะ แต่ละหมายเลขโอ้โห keep look กันแบบว่าสุดๆนะคะ keep look กันแบบที่สุดค่ะไม่มีหลุดไม่มีอะไรเลยนะคะเรียกว่าปีนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันที่นะเอาศักดิ์ศรีเข้าว่านะนางสาวเชียงใหม่เวทีแห่งศักดิ์ศรีนะประกาศก้องเกียรติยศนางสาวเชียงใหม่อย่างเต็มที่โดยผ่านนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจนะคะ
ที่สุด หมายเลขต่อไปค่ะ
รุ่นพี่ร้องต่อเลยนะคะรุ่นพี่ร้องต่อเลยนะคะ
ห้ามยมค่ะ
ห้ามยอมค่ะหมายเลขยี่สิบหกค่ะยี่สิบหกคุณเจตนา
หมายเลขต่อไป
วาระนรักษ์นะคะวานรักษ์นะคะขอว่าเป็นคุณนิรัชยาคำยานางสาวเชียงใหม่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นางงามรุ่นพี่ค่ะร้องต่อเลยค่ะไม่ต้องฟังเสียงข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็เชียร์ได้เลยค่ะไม่ต้องข้างบนไม่ต้องกลัวข้างบนหลงคีย์นะคะ และอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ
คนสุดท้าย
หมายเลขยี่สิบแปดคุณนาตาเลียเพรียแคมค่ะ นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจของเธอคือคุณแม่ฟองจันทร์อินทขัดค่ะและนี่คือปฐมบทนางสาวเชียงใหม่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สมัยนั้นชื่อชื่อว่านางงามเชียงใหม่นะคะ
เออ
เออ คุณแม่คะน้ำยังน้ำยังไม่อาบอันนี้คือผิงไฟแล้วใช่ไหมคะ
ขวัญอย่ามาเหลือง หนาวจริงครับยุคนั้น
ยุคนั้นหนาวจริงค่ะ
เออ
เออคุณแม่นะเป็นคนดังนะคะ
เป็นคนดังค่ะดังหลัวดังไฟค่ะ
ดังไฟนะคะ คุณแม่เป็นคนดังนะดังไฟค่ะ
เออนั่นแหละแก้นเนอะแก้นเนอะ
เออข้างล่างก็รับกรรมไปนะคะ
เออ
เออโอเคผิงไฟด้วยนะคะมีผิงไฟด้วย ผมให้คุณยายด้วยนะคะ
เออ
คุณยายมาปีนี้สมบทบาทมากค่ะ ขึ้นเวทีคุณยายจะอายุแปดสิบกว่าเลยนะคะ
สุดยอดมากเลยค่ะ ควันนะคะ สุดยอดมากค่ะ แสบตาค่ะ
<laughs> นักร้องสามท่านยังอยู่นะเรานะคะ
ใช่ค่ะ น้องน้องสามท่านหน้าคุ้นๆไหมคะ เป็นรุ่นพี่นางสาวเชียงใหม่ของเราค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
รุ่นพี่ ปรบมือให้ด้วยนะคะ
สุดยอดมากเลยค่ะ
เออ
และจะมาพบกับอีกสิบห้าท่านนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ปรบมือกับสิบห้าสาวงามผู้ผ่านเข้ารอบ ในรอบนี้กับรอบชุดว่ายน้ำค่ะ
เรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะคะ เราจะให้ท่านคณะกรรมการชม
โอ้โหกว่าจะ กว่าจะผ่านด่านเข้ามาถึงรอบนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะนะ
ไม่ธรรมดา
สิบห้าหมายเลขที่แกร่งที่สุดในปีนี้ค่ะกับการนำเสนอเรื่องราวของนางสาวเชียงใหม่ที่อยู่ในดวงใจของพวกเธอนะตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยาวถึงปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
เก่งมากทุกหมายเลขปรบมือให้พวกเธออีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ เออประมา
กรรมการจากคัดสาวงาม
จากควันสี ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ค่ะจากความสามารถและการนักคลิปลุกเป็นนางสาวเชียงใหม่ที่อยู่ในดวงใจของพวกเธอ
แล้วสาวงามจะยืน
และ
ให้กรรมการยนโชมอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
เพื่อเป็นการให้คะแนนค่ะ
ดูดีๆเหมือนคุณแม่จะขายปลาหมึกย่างนะคะ
ใช่ค่ะ หิวแหละเราอ่ะ
<laughs> หิวว่าเอาหรอกคะได้ว่าคุณแม่ขายปลาหมึกย่างด้วยนะคะ
ค่ะ เออ เออ
คุณแม่บอกดมขวดช่วยกันหน่อยค่ะข้างล่างค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะนะปกติคุณแม่นี่จะอยู่ที่บ้านน่าจะเป็นอสมนะคะ
ค่ะ ทำไมคะ
ไร่ยุงค่ะ
ไล่ยุงใช่ไหมคะ
ขอบคุณพี่เลี้ยงนะรุ่นพี่รุ่นพี่
รุ่นพี่สาวงามที่มาขับร้อง
รุ่นพี่สาวงามสามหมายเลขนั่นด้วยค่ะประมือให้นักร้องสามท่านด้วยนะคะ
อ่า
คุณเบิร์ดคุณลูลูและคุณผชาเวไผ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะ ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด
ไอ้เบิร์ดของเรานะคะ
ที่จริงพี่ก็เป็นผู้ชายนะคะ
ใช่ค่ะ
ปรบมือให้ด้วยค่ะหยุดร้องได้แล้วค่ะแล้วกลับเข้าได้เลยนะคะ